สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Awakening Guidance จากช่อง Awakening Era ภายใต้แบรนด์บ้านอิ่มสุภกะ บ้านแห่งกัลยาณมิตรที่นำความดีงามมาให้คุณจนอิ่มใจค่ะ คลิปนี้เป็น Collective คลิปนะคะ จริงๆตอนแรกค่ะ วันนี้ตังกวาอัดหลายๆคลิปมา ตังกวาอยากทำอีกหัวข้อหนึ่งเนาะ แต่ว่าพลังงานบางอย่างมา ก็เลยทำให้ต้อง ทำหัวข้อนี้ก่อนนะคะ เป็นพลังงาน ตังกวาว่าค่อนข้างเจาะจงอาจจะเป็น Twin Flames หรืออาจจะไม่ใช่ Twin Flames ก็ได้ แต่ว่าเป็นพลังงานของคนที่ แยกห่างจากกันไป หรืออาจจะจบความสัมพันธ์กันไปแล้ว หรือ ถ้าเป็น Twin Flames ก็อาจจะเป็นช่วง separation นะคะ หรือบางคู่ Twin ก็อาจจะ ต่างคนต่างแยกย้าย แต่ก็จริงๆก็เรียกว่าช่วง separation นั่นแหละค่ะ นะคะ ก็ พลังงานมา ตังก็สัมผัสพลังงานบางอย่าง มันเหมือนมีความเศร้าๆด้วยอะไรสักอย่าง ก็เลยแบบ ก็ตอนแรกก็ยังแบบ ก็ยังจะทำหัวข้ออื่นอยู่อะค่ะ แต่ว่า calling มาแรงมากอะนะคะ ก็เลยอ่ะ งั้นเดี๋ยวมาสื่อกันเลยดีกว่านะคะเป็น Collective นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณดึงดูดมาเจอคลิปนี้ก็ แสดงว่ามี message ที่อยากจะส่งตรงถึงคุณนะคะ ถ้าไม่ต้องเป็นคู่ Twin Flame ก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ห่างกันอยู่อะไรแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูเพิ่มเติมกัน เริ่มจากไพ่ยิปซีก่อน เป็นช่วงที่ นิ่งกันไปแล้วก็ ยังไม่ได้เปิดเผยความรู้สึก กันเท่าที่ควร มีคนที่เก็บงำความรู้สึกค่อนข้างเยอะ แต่ก็พยายามที่จะไปพัฒนาจิตวิญญาณของตัวเองอยู่นะคะ เข้าใจแล้วว่าทำไมพลังงานมาขนาดนั้น ก็แบกไม้ ไม้มี10ไม้ก็แบกครบ10อะค่ะ <laughs> ทุกหนักแบกหนักอยู่นะคะ ตังกวาว่าเป็นอีกฝั่งหนึ่ง ที่พยายามจะสื่อถึง อาจจะเป็นคู่ทวินของตังกวาด้วย แล้วก็ของหลายๆคนที่จูนคลื่นมาตรงกันนะคะ ตังกวารู้สึกว่า เป็นพลังงานที่ตังกวาเชื่อว่ามันจะส่งถึงหลายๆคนที่มี energy ที่ มีบุญสัมพันธ์กับคนที่จะได้รับ message นี้นะคะ เขาคนที่ห่างไปคนที่ยัง ไม่ได้เข้ามาชัดเจนหรือยังตัดสินใจไม่ได้หรือขอใช้เวลาในการไปจัดการตัวเองจัดการปัญหาไปพัฒนาตัวเองหรืออะไรก็แล้วแต่ จริงๆลึกๆเขาก็ชัดเจน แล้วแต่อาจจะยัง action ยังไม่ออกมาชัดเจนเต็มที่แต่ในใจอะชัดเจนแล้วว่า เขาก็รักก็อะไรมันเหมือนมีความ แต่พอไม่แน่ใจขอดูก่อน กำลังจะพูดว่า เขาเหมือนมีความเคืองอะไรคุณด้วยหรือเปล่า เหมือนมีอะไรที่ไม่พอใจอ่ะเพราะว่า ดาบเนี้ยจริงๆอ่ะ มันเป็นความรู้สึกนะคะ คือมันนอกจากความชัดเจนอ่ะแต่ความรู้สึกของใบเนี้ยตอนที่ตังกวาสัมผัสได้อ่ะมันเหมือนมีความไม่พอใจบางอย่างด้วยอ่ะ แล้วไพ่ใบถัดมาก็คือเนี่ยมีคนต่อสู้กันเห็นไหม หนึ่งเขาอาจจะต่อสู้กับใจตัวเองมากๆสองเขาอาจจะไม่พอใจก็ได้ที่ เขาคิดว่าคุณจะรอเขามากกว่านี้หรือ ไม่พอใจที่ทำไมคุณ move on ไม่พอใจที่ทำไมคุณ ไม่กลับไปหาเขาไม่ติดต่อเขา เขาไปพึ่ง กูรูหรือเข้าทางธรรมหรือพัฒนาตัวเองแบบเยอะมากๆมากๆเลยนะคะ รวมถึงเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการเป็นคู่ Twin Flame จริงๆกำลังสมดุลอยู่ หยินหยางซ้ายขวา ทั้งคู่นะคะแล้วก็ จริงๆมีแนวโน้มที่จะกลับมา reunion กันได้แหละ นะคะแต่ว่ามัน บททดสอบมันหนักจริงๆ เนี่ยค่ะหนักจนแบบ ต้องกลับหัวกลับหางแล้วอะใช้กลยุทธ์แบบเดิมไม่ได้อะต้องกลับหัวกลับหางอะค่ะ แล้วก็เข้าสู่เรื่องของจิตวิญญาณอะให้เกิดปัญญา เอาหัวดิ่งลง ให้เลือดเลี้ยงสมอง จะได้เกิดปัญญา พยายามอ่านให้มันแบบ มีความ อารมณ์ขันบ้างจะได้ไม่เครียดเกิน เพราะ energy มาเนี่ยตั้งก็ปวดหลังวะ เนี่ยพูดตั้งก็ปวดหลัง The Magician คือถ้าเกิดว่าคุณติดต่อสื่อสารอะไรกันแบบได้ทาง จิตวิญญาณแบบสื่อถึงกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยเฉพาะคู่ Twin Flame จริงๆอะนะคะ คุณมีเวทมนต์กันทั้งคู่เลยอะ แล้วก็ manifest ได้ ก็จะได้กลับมา reunion กันแหละ ถ้าใจมันตรงกันจริงๆแล้วสู้จริงๆอะนะ แต่อาจจะแบบ จังหวะมันไม่ตรงกันสักทีอ่ะพออีกคนนึงอยู่อีกคนนึงก็ เหมือนเมินเฉยพออีกคนนึงแบบพอแล้วอีกคนก็อยากจะมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ลองโทรจิตคุยกัน เนี่ย Magician ใช้พลังจิต แต่ประเด็นตอนนี้มันเป็นความรู้สึกของคนที่มัน ไม่ได้อยู่ในจังหวะ ของความรู้สึกเดียวกันอะ ความรักอะต้องก็สัมผัสได้ว่ามันมีอยู่นะคะแต่ว่า มันมีความเหนื่อยจนเนี่ยแหละเหนื่อยจนแบบ อย่างน้อยก็ต้องขอเบรกขอพักขอไปอยู่กับตัวเองขอมันไม่ไหวแล้ว นะคะ <laughs> ขอแยก Tower จบไหม จบไหม ชัดไหม ต้องแยกไหมล่ะ ตึกถล่มพังทลาย ก็ ต้องจบไซเคิลเก่า รื้อถอนทำลายสร้างใหม่ได้อะโอเคถ้าจะสร้างใหม่อะ รื้อถอนทำลายสร้างใหม่ เหมือนกับต้องเคลียร์ energy เก่าก่อนหรือถ้ามีอะไรที่ยังไม่ชัดเจนต้องเคลียร์คัดให้จบให้ชัดเจนมันถึงจะเริ่มใหม่ได้ ขออีกใบหนึ่ง เหมือนยังมี passion ต่อกันเขาว่ามี passion ต่อคุณ มี passion ต่อคุณค่อนข้างมากเลยอะค่ะ สุดท้ายแล้วมันก็ แนวโน้มว่าจะกลับมาได้ไหมแต่ว่าก็น่าจะได้อยู่เดี๋ยวขอมาเปิด Oracle ต่อเนาะ เอาเป็นLove Oracle นะ อุ๊ยโทษทีโทษที Sexual Union นะคะ ก็ตอนนี้ห่างกันทางกายเนาะเดี๋ยวก็จะได้มาเจอกันนั่นแหละแล้วก็จะได้ reunion กันอยู่ดีอะนะคะ จะได้ connect กันทางกายอะ อาจจะไม่ได้ต้องหมายถึง18บวกอย่างเดียวนะหมายถึงว่าการกลับมาเจอกันอะ กลับมาหลอมรวมกัน อีกครั้งหนึ่งอะเจอกันนะคะ แล้วก็อนาคตก็reunion กันทางกายแต่งงานมีครอบครัวอะไรแบบเนี้ยค่ะประมาณนั้น เนาะ เขาบอกว่าให้เกียรติ พื้นที่ของอีกฝ่ายหนึ่งอะก็คืออาจจะต้องเคารพอะในตอนนี้ที่มันต้องอยู่ในช่วง separation นะคะ มีแต่เรื่องคำว่า union อันเนี้ยเป็นไพ่ที่ชื่อใช้คำว่า sacred union มันเป็นการ union ของการ union ที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพราะฉะนั้น confirm ว่าคุณจะได้กลับมา union แล้วมีคำว่า honor อีกแล้วอะจงให้เกียรติ แล้วก็จงให้เกียรติกันและกัน แล้วก็ให้and treasure เห็นความสัมพันธ์เนี้ยมีคุณค่าเป็นสมบัติอันล้ำค่า บางทีการแยกจากมันอาจจะทำให้รู้ใจตัวเองมากขึ้นก็ได้นะ แล้วก็เห็นคุณค่าของกันมากขึ้นก็ได้ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ จากพลังงานที่สัมผัสได้ในวันนี้ ถ้าเกิดใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะบำบัด coaching ก็ติดต่อมาที่แอดบ้านอิ่มสุภกะนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย